รัฐมนตรีว่าการกระทรวง อธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ
พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ
ท่านผู้สวัสดิการท่านผู้บริหาร
MOU เพื่อสนับสนุนการศึกษาสำรวจสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการรองรับรถประจำทางใช้เชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติหรือ NGV ชานต่ำที่กระทรวงคมนาคมจะนำเข้ามาบริการประชาชนในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลสำหรับบันทึกข้อตกลงความร่วมมือครั้งนี้จัดทำขึ้นระหว่างกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กับกระทรวงคมนาคมกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครสมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยและสถาบันการศึกษาอีก 11 แห่งซึ่งหลังจากนี้ไปหน่วยงานทั้งหมดนี้จะเดินหน้าสำรวจและจัดทำแนวทางปรับสภาพแวดล้อมฟุตบาททางลาดที่เหมาะสมเพื่อรองรับรถประจำทาง NGV ชานต่ำให้คนพิการสามารถเข้าถึงและใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัย โดยในเบื้องต้นจะนำร่องสำรวจในเส้นทางถนนสายหลัก 20 สายในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลได้แก่ถนนเพลินจิตถนนพหลโยธินถนนสุขุมวิทถนนลาดพร้าวถนนรามอินทราถนนตากสินถนนพระราม 2และถนนเจริญกรุงเป็นต้น
วันนี้ก็เป็นวัน ทำความตกลงครับกับหน่วยงานหลายหน่วยงานครับ ตั้งแต่ทางคมนาคม กรุงเทพมหานครกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ ผู้แทนของสมาคมผู้พิการทั่วประเทศนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับหน่วยงานซึ่งเป็นทางการศึกษาที่มาเตรียมการที่จะ ทำข้อตกลงเรื่องเกี่ยวกับการรองรับรถ NGV ที่จะมาใน อีกเดือนหน้านี้ครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ ปรับ สิ่ง ซึ่งเป็นป้ายรถประจำทางเรื่องสะพานนะครับ ในจำนวน 20 สาย ประมาณ 1,000 กว่าจุดนะครับ
สำหรับผลการศึกษาครั้งนี้คาดว่าจะได้ข้อสรุปภายใน 2-3 เดือนนี้หลังจากนั้นจะมีการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการเพิ่มเติมเช่นป้ายหยุดรถประจำทางทางเดินทางเท้าและทางลาดเชิงสะพานของคนพิการเพื่อรองรับการเดินรถประจำทาง NGV ชานต่ำจำนวน 3,183 คันที่กระทรวงคมนาคมจะนำมาใช้ให้บริการโดยในล็อตแรกจะมีการส่งมอบรถประจำทาง NGV ชานต่ำจำนวน 50 คันในเดือนกรกฎาคมนี้จากนั้นในเดือนกันยายนจะส่งมอบเพิ่มเติมอีกจำนวน 489 คัน
อันนี้เป็นช่วงแรกที่จะซื้อเป็นรุ่น NGV 489 คันนะครับ จากนั้นเนี่ยก็จะทยอยดำเนินการต่ออีก 2,600 คันเศษ ก็ตรงใช้เวลาระยะหนึ่ง
ทั้งนี้รัฐบาลมีนโยบายให้ความสำคัญต่อการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนและการเสริมสร้างให้ผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณะต่างๆซึ่งรถประจำทาง NGV ชานต่ำนี้จะเป็นอีกหนึ่งบริการขนส่งสาธารณะที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำของสังคม